สวัสดีเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะครับ วันนี้ มาอยู่ด้วยกันกับเกม Farming Simulator สิบเก้า วันนี้ไม่ได้มาทำอะไร <laughs> วันนี้เราจะเอาข้าวไปขายนะครับ โดยใช้มอดรถของเสี่ยเต้นะครับผม คันนี้เลย มีป้ายทะเบียนสระบุรีด้วยนะ โอ้ชลบุรี <laughs> ป้ายทะเบียนชลบุรีเลขสวยนะครับ เก้าห้าเก้าห้า รถของเสี่ยเต้นะครับ ดูดูเครื่องนะครับ ดูเครื่อง สีน้ำเงินสวยแจ๋วนะ เสี่ยเต้แจกฟรีนะครับผม ขอบคุณเจ้าของมอด ขอบคุณเจ้าของมอด ขอบคุณเจ้าของช่องด้วยนะครับ ที่ผมไปโหลดมานะ <laughs> ไม่รู้ว่าช่องไหนละ หลายช่องซะเหลือเกิน นะครับผม โหลดมาเล่นฟรีนะครับผม เราก็ไม่ต้องไปแจกต่อนะครับ ไม่ต้องแจกต่อ ไม่ต้องขายต่อนะครับ ให้เครดิตเจ้าของมอด เจ้าของรถอย่างเดียว อันนี้นี่เป็นรถเสี่ยเต้นะครับผม ไปเลย เข้าไปขาย ได้กี่ตันไม่รู้ อันนี้ช่างดูไหมหรือเปล่าไม่รู้ ที่ขายเราก็ อ๋อ อันนี้ก็ มีป้ายเลยครับ มีป้าย ปลื้มการช่าง ป้ายข้างรถเป็นปลื้มการช่างนะครับ ข้างบนเป็นเสี่ยเต้นะครับผม เข้าไปขายครับ เฮ้ย ชน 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 เฮ้ย มัน สิบแปดนาฬิกาแล้ว น่าจะค่ำแล้ว ต้องรีบขาย ต้องรีบเข้าไปขายก่อนนะครับ โอเค ถึงแล้ว ไม่ต้องไปไกล อ่ารปภไม่อยู่ สงสัยผีดึงให้นะ ไม่มีรปภนะครับ น่าจะเป็นเซ็นเซอร์ ตรวจจับอัตโนมัติ อ่า เอารถเซเต้มานะครับผม ขอยืมรถเซเต้มา ขนข้าวไปมาขายก่อน โกดัง อ่า ตอนนี้เรามาถึงโกดังขายข้าวแล้วนะครับ ดูโกดังเขา ใหญ่มากนะครับผม โกดังใหญ่มากๆเลย มาแล้วมาแล้ว อ่า เขาบอกให้เรากดตัว ไอ ครับ เดี๋ยวเราจะกดตัว ไอ กัน กดตัว ไอ น่าจะดำนะครับ น่าจะดำ โอเค อ่า เทคโนโลยีใหม่ครับ ของการทำมอดเกมนะ ขอบคุณเจ้าของมอดรถสวยๆด้วยนะครับผม เรียบร้อย ขายข้าวได้เท่าไหร่ไม่รู้นะ หนึ่งหมื่นเนาะ หนึ่งหมื่นสองพัน สี่ร้อยสี่สิบสองนะครับผม ได้หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยสี่สิบสองโอ้ ข้าวกี่ตันไม่รู้นะเมื่อกี้นี่ โอ้มันก็มีที่ชั่งอยู่เราไม่ชั่งนะ อืมเราไม่ชั่งเราไม่ชั่ง มันมีที่ชั่งอยู่เมื่อกี้นี่ ก็ลืมเอาเข้ามาชั่งนะครับว่ามันหนักกี่ตันเมื่อกี้นี่ขายได้ประมาณหนึ่งหมื่นกว่านะครับ โอเค เราก็ต้องรีบออกจากโกดังให้ไวที่สุดไม่นั้น โดนผีหลอกนะครับค่ำแล้ว ผีผีรปภนี่จะหลอกเอารปภไม่อยู่โอ้โกดังก็อยู่ในป่าเกิน ดูดิครับท่านผู้ชม ป่าก็ป่าลึกมีแต่ป่าจริงๆมืดแล้วตอนนี้ ดูเวลานาฬิกา บอกมาแล้วว่ากำลังจะ ค่ำแล้ว แล้วเราจะเอารถคันนี้ไปจอดที่ฟาร์มเรานะครับผม ซึ่งฟาร์มเราอยู่ไหนไม่รู้ตอนนี้ มันก็ยังมีรถตามหลังเรามา ขับขี่ตามกฎลดอุบัติเหตุ อันนี้เป็น น่าจะเป็นมันสำปะหลังหรือเปล่าไม่รู้นะครับนะตรงนี้ ฟาร์มด้านซ้ายมือน่าจะเป็นมันสำปะหลังนะครับ มอดรถเก็บ มันสำปะหลังไม่รู้มีหรือเปล่านะครับผมไม่รู้มีคนทำหรือเปล่าเนาะถ้าไม่มีเราก็เอา อ่ารถธรรมดานะครับมาเก็บมันสำปะหลัง ส่วนมอดรถตัดอ้อยก็มีคนทำอยู่นะครับ จอดอยู่ด้านหน้าโน้นนะ มอดรถตัดอ้อยเรา รถเซเต้นี่สวยดีสีน้ำเงิน มันมีพ่วงใส่อยู่นะครับแต่ว่า ถอดพ่วงออกนะ อันนี้ก็โตเต็มที่แล้ว อันนี้เป็นอะไรไม่รู้ครับตอนนี้ ตอนนี้เรามาจอดที่ฟาร์มของเราดีกว่า แต่เดี๋ยวก่อน อือหือ อือหือแต่สามชานะสามชามาแล้ว <coughs> เจนี่คือฟาร์มของเราเอารถมาจอด มันให้เลี้ยงอะไรได้นะตรงนี้ บ่อปลาบ่อปลา ขุดเจาะน้ำบาดาลนะ อันนี้เข้ามาบ้านของเราแล้ว จอดรถซะก่อน ถอยหลังจอดดีกว่า ถอยหลังจอดดีกว่าอย่างเทพๆดีกว่า <laughs> สวยนะครับรถเซเต้ ใครได้ไปหาโหลดเอานะครับผมมันหลายช่องมากเลยช่องเกมฟาร์มิง ส่วนใหญ่ก็จะมีแตมอดแจกฟรีนะครับ มอดซื้อขายก็มีไม่เยอะหรอกนะฮะ โอเคสำหรับการเอาข้าวไปขายคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะฮะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ติดตามให้ด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ